มันเป็นยังไงครับขนมชนิดนี้ครับพี่
อ๋อครับขนมเรไรมะพร้าวอ่อนเป็นขนมไทยโบราณนะครับที่มาจากชื่อคำว่าขนมลังไลนะครับซึ่งอยู่ในกาบพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่2ครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ
สำหรับขั้นตอนการทำขนมเรไรมะพร้าวอ่อนครับ
เริ่มต้นพี่จะทำงาน้ำตาลก่อนนะครับ
ครับ
งาขาวคั่วบุพอแตกนะครับ
ได้ยินพี่เชฟพูดว่างานน้ำตาล
ครับ ครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนผสมที่เกี่ยวกับน้ำตาลนะคะพี่โตน
แล้วก็เกลือครับใส่นิดนึงนะครับ นี่เสร็จแล้วครับงาน้ำตาลนะครับ
เสร็จแล้วครับ
ครับ
โอ้โห
ครับต่อไปในส่วนของแป้งนะครับก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้าครับ ต่อไปเป็นน้ำมะพร้าวอ่อน ใส่แป้งเท้าเยม่อมครับ หลังจากนั้นครับมาที่เตรียมในส่วนของการกวนครับก่อนที่จะกวนปุ๊บนะครับเราก็จะใส่สีผสมอาหารลงไปนิดนึงนะครับ พอมันมีโดนความร้อนปุ๊บนะครับ
เราก็จำกลิ่นไม่ค่อยได้แล้วล่ะเรากินตั้งแต่อ .1
มันจะจับตัวเป็นก้อนนะครับเราต้องกวนตลอดเวลานะครับ
สีสวยไหมน้องๆ
สวยค่ะ
สีเอาสีอ่อนๆนะครับอย่าใส่มาก
โอ้นี่ไง
กลิ่นหอม
น้องๆครับดูสิครับ
หอมจังเลยค่ะ
หอมกลิ่นมะพร้าว
พี่เชฟเราต้องกวนนานแค่ไหนอะคะ
กวนจนมันจับตัวเป็นก้อนครับ เสร็จแล้วเราก็ตัก
โอ้โห ก้อนใหญ่มาเริ่ม
เสร็จแล้
ขึ้นมานะครับ
ว
ก้อนใหญ่มาเริ่มเทิมเลย
พักไว้นะครับพอมันเริ่มอุ่นนะครับเชฟก็จะขอนวดนะครับให้มันเข้ากันนิดนึงครับ หลังจากนั้นเสร็จนะครับเชฟก็จะปั้นมันเป็นก้อนครับ
นี่ถึงขั้นตอนของการลงแป้นพิมพ์แล้วล่ะครับน้องๆครับ
ครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เลไลนะครับ
ครับ
สำหรับทำขนมเลไลก่อนเราขูดเราจะทาแป้งนิดหน่อยนะครับ
กดแล้วโอ้โห ดูสิครับน้องๆครับ
จะเป็นลักษณะ
น่ากินจังเลย
ดูดิครับ นี่สวยไหมครับ
เสร็จแล้วนะครับ
คล้ายๆกับรังนก
รังนก
สมมุติว่ามีใครที่อยากจะทำแล้วไม่มีอุปกรณ์เนี่ยค่ะทำยังไงดีอะคะ
ใช้กะลามะพร้าวครับ
แล้วก็เจาะเป็นรูอย่างเงี้ยนะ
ใช้กะลามะพร้าวแล้วก็เจาะเป็นรูครับแล้วก็ใช้ในตัวของไม้ดันมันขึ้นมาครับ
ถึงขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือนำส่วนที่เป็นขนมเรไรนี่นะครับไปนึ่งนั่นเองครับ
ถ้าเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะ
ครับนึ่ง 3 นาทีครับ
ในระหว่างที่เรารอในส่วนของขนมเรไรสุกนะครับเราก็จะมีการจัดตกแต่ง เพื่อที่จะนำเอาขนมเรไรเนี่ยมาวางไว้นะครับ
ครับ ตอนแรกก็เป็นงาน้ำตาลนะครับเราก็ใส่ในกระทงใบตองนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเอากะทิครับ
น้องๆสังเกตให้ดีนะครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนของการตกแต่งขนมเรไรมะพร้าวอ่อนแล้วนะครับ
เนี่ยครับ เราก็จะเอามะพร้าวอ่อนนะครับโรยหน้าขนม เสร็จแล้วครับ
เย
เรไรมะพร้าว้อ่อนครับ
และนี่ก็คือโจทย์เมนูขนมประจำสัปดาห์นี้ของเราที่น้องๆทั้งสองทีมจะต้องลงมือแข่งขันนะครับ กับเมนูขนมเรไรมะพร้าวอ่อนนั่นเองครับ